สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 ค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ รีวิวรถแทรกเตอร์ให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันสำหรับวันนี้หนูมี 36 แรงม้านะคะ จากค่ายคูโบต้ามารีวิวเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 4 พฤษภาคม พศ 2564 นะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยเนาะอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยนะคะ L3608 สำหรับตัวนี้เป็นตัว DT ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นตัว DT เนาะจดทะเบียนปี 54 ค่ะ 2554 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยมาพร้อมใบมีดดันดินหน้าแบบคานโค้งนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าคานบนเนาะอุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ เป็นผาน5คูณ22 นะคะ ยี่ห้อ LCS ให้เป็นของใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเลย ตรงนี้เลยนะคะ รูปภาพตรงนี้เลยเนาะ จะได้ไปเป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าร้านเราสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถเก็บสีเนาะมีการทำสีมาแล้วนะคะ เป็นรถเก็บสีเก็บงานแล้วเนาะแล้วก็มีการ เปลี่ยนนะคะในส่วนของล้อยางคู่หน้าด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนในส่วนของล้อยางคู่หน้าเนาะ ก็ที่จะได้ไปนะคะ เป็นล้อยางคู่หน้าของใหม่ ใบมีดดันดินหน้าแบบคานบนหรือคานโค้งนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ด้านหลังได้เป็นผานใหม่ยี่ห้อ LCS ค่ะ เป็นผาน 5 ของใหม่เลยเนาะยี่ห้อ LCS เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทเลยนะคะ ที่พี่ๆหลายท่านน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันแล้วเนาะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะคะ ที่ดังมากๆเลยสำหรับตอนนี้เนาะยี่ห้อ LCS ค่ะ สภาพรถก็พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดกดข้ามกันไปเนาะ อยู่ท้ายๆคลิปนะคะ เปลี่ยนล้อยางคู่หน้าให้แล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย สมบูรณ์ทุกจุดนะสำหรับตัวนี้ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ สตาร์ทติดง่ายเลย ระบบ PTO หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงด้านหลังใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็สำหรับหน้าไมล์เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ หน้าไมล์อยู่ที่ 1,209 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 1209 ชั่วโมงเนาะจดทะเบียนปีพศ 2554 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ทางร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ถ้าพี่ๆมีรถเก่าเนาะมาตีเทิร์นเป็นรถของทางร้านเราได้นะคะ เราให้ใน rate ราคาที่ตามจริงเนาะให้ได้ rate ราคาตามจริงกันเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ จะได้อุปกรณ์ตามนี้นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดอยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม อยากจะได้เป็นโรตารี่หรือว่าอยากได้เป็นหางตัดหญ้านะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายทักทายเข้ามาได้เนาะ ตัวนี้หนูก็ให้เป็นใบมีดดันดินหน้าไปก่อน แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังให้เป็นผานพวนตาช้างนะคะ ราคาอยู่ที่ 305,000 บาทค่ะ 305,000 บาท ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดค่ะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มเนาะในราคา 305,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดรับน้อง 36DT คันนี้ไปดูแลต่อนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้ค่ะ อันนี้หนูพาชมหน้าไมล์นะคะ 1209 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ก็ ร้านเราส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยทุกคันนะคะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะ ทุกคันราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันเลยนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ทักทายเข้ามาได้ทุกวัน มาชมสินค้าหน้าร้านกันได้ทุกวันเลย ทดลองขับกันได้ทุกวันเนาะ ให้ชมประมาณนี้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 087 573 4727 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะ อยากได้รูป อยากได้คลิป อยากได้ location ทักมาได้ที่ ID Line ด้านล่างนี้เลยนะคะ ท้ายคลิปเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจนะคะของทางร้านด้วยนะคะวรทิพย์แทรกเตอร์เนาะ แล้วก็วรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรนะคะ มีสินค้าอื่นเพิ่มเติมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ยันมาคูโบต้าอิเซกินะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งมือ 1 และมือ 2 อัปเดตทุกวันเลย เข้าไปชมกันได้นะคะ ก็ อันนี้พาชมด้านหลังเนาะ ระบบ PTO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ และถ้าพี่ๆท่านใดที่ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองได้เนาะ 1-2 หมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ แล้วก็ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากมาชมของจริงหน้าร้านก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะคะ ว่าจะมาชมวันและเวลาไหนนะคะ เราจะได้ล็อกคิวให้เนาะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปแล้วพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการขับรีวิวกันเลยค่ะ
เอาเลย